ยขากลับหมานสุดๆจ้ะพุ่นนะเป็นแดงๆอยู่ลิปสติกนะ เอ้ยขออีกแล้วจ้ะสวยๆงามเลย พี่น้องเบิ่งดอกยังซาฝน เอ้ย ยังคือโหคือเหลือสิ ขา <laughs> ขากลับได้จ้ะพอแล้ว โง่เขาอ่ะ เฮ้ย ว่าแต่สิบ่พอ จุ
ถามพอแล้วเด้อครับผมโอ้ยเห็ดละโงกครับ มาเกือบบ่ทันผมครับผม
บ้านใหม่ๆเนาะ
แม่นครับสวยๆงามๆครับผม บังใบใหม่เด้อ นี่
มันมองเคยเก็บไปบ่ได้เบิ่งเลยเนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีในเสาร์วันที่16กรกฎาคม68จ้ะวันนี้ซักฝนฟ้าขึ้นผู้ทั้งบ้านน้องเมกเด้อจ้ะมาลุ้นมาชมกันว่าสิโศกสิมานบ่จ้ะดอกแรกของเฮาก็พอแล้วจ้า จ้ะเสาร์นี้ขึ้นผู้คือเก่า <laughs> แต่ว่าเป็นผู้ทางบ้านน้องเมกเด้อจ้ะบัดนี้ ด้านผู้ ถ้าลุ้นน้ำกันสีโศกสีมันว่าจ้ะแต่ว่ามื้อนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแฮง6 โมงกว่าแล้วจ้ะ มาจ้ะดอกแรกแหกมัน ขึ้นมาหอดทารานแล้วจ้ะ พอแล้วจ้ะพอแล้ว ยังโดนตึ หมกเรื่องแถถึง เกิดเลิกคัก
สีขาวดอกหนึงครับผมเอาไปตำปนเด้อครับผม
อ้าวพออีกแล้วจ้ะ พี่
พอแต่สีเหลืองเด้อครับ
สิพอเฮ็ดหยังแหน่เนาะลุ้นกันไปเรื่อยๆจ้ะ
เด้อครับผมสามบานขอเอาไปตำปนเด้อครับอย่าท่านว่าให้กันเนาะสะฝนเนาะ
จ้ะหายากด้วยจ้ะ
เฮ็ดหายากครับผม
หมู่บ้านเนาะ
แม่นตำปนนี่ก็แซ่บก็หอมเด้อครับผมคล้ายๆเห็ดเฟืองเลยบ่บ่
แม่นจ้ะ
หรือว่าแซ่บกว่าอยู่บ่
ต่างกันแค่กิน
แม่นบ่
แม่น
ความหอมความอันนี้เนาะ
จ้ะ
โอ้สามบานครับอ่ะตามรุ่นเมืองน้ำกันอีกครับ
กำลังบานจ้ะ หวานงามนะจ๊ะเนาะ
แม่น
บรรยากาศทั้งผู้มันนี่บ่เปิดเลยจ้ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนแห้งพุ่นแนมเห็นเขื่อนเลยจ้า ถึงหน้าห่อจ้ะ จูมสวยๆเห็ดปวกจ้ะเห็ดปวก
ดอกเดียวเด้อครับ
นี่ก็ กำลังสีเขาดงจ้ะ ขอให้น้ำจ่าย กำลังงะใหม่ๆเลยจ้ะน้องสม ขึ้นบ่ได้ก็มีโอ้ยเอาไปแกง แสบไปเด้อจ้ะนี่ เอานะ ดูขาอวบๆจะได้ดิ โอ้ยแดงหาหลายดอก โอ้ยเฮ็ดหนาแลจ้ะ อีคือง่อยกกใหม่เกิด
มันเป็นนกสิบิน
โอ้ขาว
ขาวงามเด้อครับผม สิเริ่มฤดูกาลใหม่บ่ ไม่จะได้จะว่าเฮ็ดบ่ดินออกแล้วครับผม แต่ว่าก็บ่พอหลายเด้อครับกำลังพอ
บวกงามจ้ะโอ้ยคือดอกงาม
แดงใหญ่นี่
แม่นจ้ะโอ้ยดอกนี่ งามแท้ มีแต่แข็งๆเลยจ้ะ เห็ดปวกจ้ะ ผู้นี่มันมีแต่ดอกงามๆ เห็ดงามเลยจ้ะ สีแบบงาม เห็ดผึ้งขาวสีชมพูจ้ะคุณน่ะ งามแท้ นี่เอาเห็ดผึ้งให้ไหม
ใช่ล่ะ
เห็ดขาว เห็ดปวก หอมมันจะดอกมาก
เอ้า ครับ คือเป็นแนวนี้เนาะ
อีกหนึ่งดอก เห็ดปวก เห็ดปวก ดอกตุกปุก รอแลจ้ะ พี่ อยู่นำกันเลย นี่เห็ดผึ้งขาวหัวหยอง เอ้ย ปวกจ้า เอ้ย ดอกนี้สวย โอ้โห บ่ได้มา บานแข็งอยู่เด้อจ้ะ ตัวนี้ไว้ นี่เป็นไข่ตัวนี้ สีหยังนะ สีเหลืองจ้ะ เห็ดผึ้งดำ แบบนี้แดงขาลาย เป็นห่มเลยเนาะ
ห่มใด
ห่มนี่นะ
เดี๋ยวเด้อ ค่อยไปนี่
เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะว่ามันหลายดอกอยู่จ้ะ
ครับผม
เอาอยู่หลายๆ ใส่ไปเสียนะ เอาไปถึงก่อน
น้อยๆ ก็มีเลย
ใส่ซะ
เอาไว้เป็นสิ โอ้ เอาไว้เป็นใหญ่
เอาไปใหญ่
ครับ บังใบไม้เด้อ นี่
มันมองเคยเก็บไปบ่ได้เบิ่งเลยเนาะ
ออกครับอยู่เด้อครับผม
ของโฮมเพิ่น เอ้ย มีเพิ่นเลย นี่ตรงไหนอยู่ตัวนี่ งาม
คืออยู่ดอกเดียวเด้อวันนี้ งามๆ อยู่ครับผม นี่มันไก่เสือจอมดำ
ผึ้งเลือดจ้า ผึ้งขาวหัวหยองเด้อจ้ะนี่ อีกหนึ่งดอก อุ้ย ตุ่มฝนเด้อจ้ะนี่ เอาไปจังได๋ล่ะสร้าง ได้แต่ดอกเพิ่นที่นอนนี่เนาะ ไปหมกจ้ะ แซ่บขนาดนี้นี่ บัดนี้ แดงไหม
โอ้ย ขาไปจะได้
โอ้ย สุดยอด เบิ่งดิหุ่นดอกเทาเพิ่น คักแฮงจ้ะ กำลังออกๆ เลย
ครับ สำหรับ FC ท่านใดบ้านไกลภูเด้อครับผม ภูบ้านหนองเม็กพอได้เก็บอยู่เนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
สำหรับเห็ดขาวดินครับ เอ้า ลุยเลยสาวฝน ครับ บรรยากาศมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อครับผม พี่ ครับ ครับ
ก็นี่เกิดหลายอยู่เนาะ
แม่น
โอ้โห
เป็นเห็ดดอกเห็ดรวมๆ ได้เก็บอยู่เด้อครับผม แต่เห็ดเผิ้งกับเห็ดระโงกห่างแฮงครับ สำหรับผู้ใดที่อยากเก็บอยากแกงครับผม
โอ้ ดอกกำลังงาม
เอาขาไปแกงได้บ่เด้อครับผม ลุ้นนำกันสิเอาได้บ่ โอ้ย เอาได้อยู่บ่ขาเพิ่นน่ะ
ได้
ถามพอแล้วเด้อครับผม โอ้ย เห็ดระโงกครับ มาเกือบบ่ทันผมครับผม
บานใหม่ๆ เนาะ
แม่นครับ สวยๆ งามๆ ครับผม อ่ะ สาวฝนลุยเลย ขออนุญาตเด้อครับผม เก็บไปแกง เพราะว่าเห็ดเริ่มห่างเริ่มยากแล้วครับ
แต่ว่าตัวเพิ่นบานแก่ถิ่มรอบก่อนก็หลายเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าบางเทื่อคนบ่ขึ้นมาซ่อมก็บานถิ่ม
บางดอก บางหมู่ตัวเพิ่นบานจนโรยราจนเพิ่นเปื่อยแล้วบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อครับผม บ่ต้องห่วงเลยครับ ว่ารอบหน้าสิคักส่ำใดเนาะ
รอบหน้าหรือปีหน้า
นี่ครับ เหลืองแดงอยู่นำกันเลยเด้อครับ ยับออกมา ดอกที่สาวฝนกำลังสิเก็บน่ะเป็นสีเหลืองแม่นบ่
เหลือง อู้ จะมันมาบ่ทัน
สวยงามครับผม เป็นเห็ดระโงกบานสวยๆ งามๆ ให้ได้รับชมกันครับ ครับ
ใหญ่สมบูรณ์คักเนาะ
แม่น แต่ว่าคันข้ามมื้อข้ามเว็นมื้อนี้ไปอาจสิเก็บบ่ได้เด้อครับ เพราะว่าฝนตกใส่ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วครับผม
จะคือสิตกอีกยาม
ก็สิได้พาสาวฝนหาอวยคืนเมือรถเด้อครับผม
โอ้ยเนาะ
แม่นครับ ตามลุ้นตามเบิ่งนำกันว่ามันสิโชคสิหมานส่ำใด นี่ครับ ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับมื้อนี้ คือภูทางบ้านหนองเม็กเด้อครับผม หรือว่าที่เพิ่นเอิ้นกัน อันนี้ก็ภูจองเนาะครับ ภูจองบ้านหนองเม็กครับผม
นี่ล่ะ เห็ดรอบนี้เพิ่นเกิดเลิกแฮง ผู้เพิ่นมาหาก็บ่เห็นแล้วเนาะ
แม่นครับ อ่ะ ตามลุ้นตามเบิ่งนำกันอีกครับผม
อ้าว หากลับแล้วจ้ะ อุ้ย สร้างเอาเบิ่งเบิ่งนี่ นี่จ้ะ เอาได้ไหม คือยังท้องงามๆ
เห็ดนาฮอตัวนี้
แม่นบ่ เฮ้ย ลุ้นนำกันจ้ะ ขากลับสิพ้อเห็ดอีหยังเกิดแน่จ้ะ เพราะว่าบรรยากาศเพิ่นเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดอยู่จ้ะ ย้านฝนตกแฮง บ่แน่สร้างเพิ่นออกเรื่อยๆ บ่จักเห็ดนี่ ถ้าลุ้นจ้า สิเห็นเห็ดหยังแน่ตอนขากลับจ้า เพิ่งเลือดจ้า เห็ดบดดิน
เป็นลายได้ล่ะสะฝนมัน
แต่ว่าเพิ่นเฒ่าเบิดเนาะ โอ้ย ออกจากมือเลย
โอ้ย ดอก
ลิปสติกหน่อย
สุดยอดเลยครับผม เป็นตาแซ่บแท้เนาะ
เอาเห็ดผึ้งขาเตี้ยจ้า
โอ้ย เฮ็ดหยังครับผม
เออ บ่ได้เฮ็ดยังไง เห็ดตรงฝนอีกแล้วจ้ะ ช่วงนี้เกิดคักเนาะ ฝนตกดีแฮง เอาใส่ละ ถ้าฝนจะไปหมกจะแซ่บ ขากลับได้จ้ะ พอแล้ว โอ้ ขาวงาม เฮ้ย ว่าแต่สิบ่พอ จุ่มๆ เฮ้ย ขากลับหมานสุดๆ จ้ะพุ่นน่ะ เป็นแดงๆ อยู่ลิปสติก มา เฮ้ย เก็บสาวฝนเด้อจ้ะ
ฝากซอยไลค์ซอยแชร์หน่อยเด้อครับผม ละโงกแดงในวันที่เท่าใดสาวฝน
16 กรกฎาคม 68 จ้ะ
ครับผม
ภูบ้านหนองเม็ก
ฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์หน่อยเด้อครับผม ละโงกหมู่ ละโงกแดงหมู่สวยๆ งามๆ เนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ งามเลยแหละ
ครับ โอ้ย เป็นแถวเลยครับผม สุดยอดครับ
เป็นอยู่เด็กเนาะ
แม่น
กำลังดัน ดันดินขึ้นเลย
คักแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
คักแล้ว หมานเลยจ้ะ
ครับ
งามคักงามนี่แกงแซ่บผมเด้อจ้ะซีน
โอ้ยสวยงามครับผม
สะพนเก็บแบบสะพนก็ปิดไว้ตลอดเด้อจ้ะ บางเทื่อก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งว่าซังนะ
แม่นครับ
นี่ไข่ไข่ ไข่น้อยเหยียบ เอาไว้เนาะ
แม่น
ผู้เพิ่นมาใหม่เอา เบิ่งดอกบานเพิ่น เป็นละโงกเหลือง ยังมีบ่ ยังมีจ้ะ ใช่แล้วจ้ะ โอ้ มันขาลง เพิ่นได้บายแล้วสั่งมา
แม่นครับ
โอ้ยหุ่นดีแฮง นี่
ใช่
ดอกแค่สักคนนี่ โอ้ยแกงได้อยู่จ้ะ ขออีกแล้วจ้ะสวยๆงามเลย
มันมานเลยเด้อครับผม
มันขากลับเนาะ
แม่นครับ
อวยถือโซนมาจักจ้ะ อุ้ยงามนี่ ไข่จ้ะ สีเหลืองเด้อจ้ะ สองนะ บดินมันขึ้นมาเปิดแท้ ยังเอาไปได้จ้ะ
ขอบคุณ ก็จะได้
ขากลับมานี่ น้องเบิ่งดอกยังสาฝน เอ้ย ยังคือโหคือเหลือสิ ขา โอ้
<laughs>
ย จ้าสาวฝนพาพี่พาน้องสรุปยอดเฮ็ดมื้อนี้จ้ะสำหรับผู้จองบัตรน้องเมฆจ้ะ เบิ่งนำกันจ้า โอ้ยถือว่าสูงว่าหมาเนาะสางเนาะ
แม่น
หมานขากลับจ้ะหมานเฮ็ดละโงกแดงละโงกเหลืองละโงกขาวละโงกส้มจ้ะมาเบิดสู่ละโงก
<laughs> เผิงแดงก็มี
แม่นจะเฮ็ดผึ่งแดงขาลายก็ได้โฮมหนึงเนาะนอกนั้นก็เป็นเฮ็ดรวมๆจ้ะ
อาศัยยางไก่เนี่ยเด้อครับจนพ
ย่างจนทั่วหน่วยผู้เนาะ
แม่นครับ
จ้า
แต่ว่าขึ้นมาก็พอได้เก็บได้แกงแต่บ่ได้หูห่มเนาะ
แม่นจ้ะจักเฮ็ดเพิ่นสิเป็นทรงใดหรือเพิ่นสิออกเรื่อยๆหรือเพิ่นสิ เบิดนี่ก็หาซ้อมเนาะ
แม่นครับถ้าเบิ่งถ้าลุ้นนำกันครับ
จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดในเด้อจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้า ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนก็สร้างกุ้งพาพี่พาน้องไปไม้ได้พิกัดได้อีกจ้า
สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก่อนสิจากกันไปก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับร่ำรวยเงินทองครับผมอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อครับช่วยเป็นกำลังใจให้สาวกุ้งกับสาวฝนเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า